ม
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้ว
เฮ็ดหยังเดี๋ยวนี้เฮ็ดหยังเดี๋ยวนี้
สวัสดีนะครับคุณผู้ชมคนสุรินทร์ทีวีนะครับวันนี้ผมเดินทางมาหายายสวยนะครับยายสวยให้เลขถูกบนล่างเลยนะครับคุณผู้ชมก็คงจะได้ดูคลิปเนาะงวดที่แล้วให้ สองสองหนึ่งแล้วก็สามแปดแปดสามนะครับคุณผู้ชมงวดนี้ยายสวยจะให้งวดที่สามเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปติดตามรับชมกันนะครับไปเข้าไปหายายสวยกันไปกันเลย ครับ
ครับผมอยู่ที่ไหนครับผมขอบคุณทุกท่านเลยนะครับผม
ดีแล้วนะครับ เอฟ ซี ทำพิธีแล้วเด้
ยางแล้วเพิ่นสิเศร้าไวๆดอก
อ นะครับ
เศร้าไวๆอยู่
รอรอพิมพ์คำว่ารอนะครับ
เอาแม่เขาเพิ่น แม่ที่นี่เนี่ย
เพราะว่าถ้าเพิ่นทำ
แม่ที่นี่
พิธีปุ๊บนี่เลขเพิ่นได้เร็วๆก็เลยบ่กล้ากระพริบตา
กระพริบตาบ่ได้
กระพริบตาบ่ได้ครับ โอ้สองตัวนี้เห็นเลขเก้างามแท้
บ่แม่นสิไปใส่มันก็ตั้งตั้ง
คือเลขผัวเพิ่นว่าเก้าเก้าหนึ่ง
<laughs> ฮะ บ่
อืม
อ่า
มันสิมาเบิ่นส่วนมากออกสัญจรนี่มันสิมาเบิ่นนะ
อันนี้งวดที่สามเนาะงวดที่สาม
ครับ
สิมาเบิ่นเก้าเก้าคือเพิ่นว่าล่ะบ่
แม่สวย งวดที่สาม
รอนะครับท่านผู้ชมรอนะ
ที่ให้ซื้อให้แปดสามสามแปด
นะครับ
หือ
เดี๋ยวก็รู้
ตรงตรงนะคะ
เดี๋ยวก็รู้
เอ่อวิวิ เอ่ออะไรคะ
เลขา
ต้องเตรียมกระดาษ
โอ้อะเริ่มทำพิธีแล้วครับ
เพิ่นสิเศร้าหาดอก
เออแต่
อืม
บังบ่ สั่งสองไม้ คุณยายเริ่มแล้วนะครับท่านผู้ชม
ไปนั่งโต๊ะยาย
ฮะ
อ่ะไป
เพชร
บ
ไม่ได้
แม่แม่
แม่
เอาไปเพิ่น
เอาเขาไปให้เพิ่น
ขอคนอีกเด้อเอามันอีกสามตัวเด้อ
เออขอเพิ่นอะ ขอเพิ่นอีกเด้อ
ใหญ่มันเอาโดนหลายจนลืม
อืม สาธุสาธุสาธุอืม
ไม่ได้อ่านคอมเมนต์เลยนะครับเดี๋ยวย้อนไปอ่าน
อืม
เปิดฟ้าเลยวิ เดี๋ยวถามเบิ่งก่อน
เราบ่ลืมดอกเพิ่นสังเกตเบิ่งแล้ว
อืม
เริ่มแล้วนะครับท่านผู้ชม
ไม่สวยนั่งสมาธิ
อืมกระพริบตาบ่ได้นำ
หาว่างวดนี้เป็นชื่อว่าซ้ำนี่งวดนี้สิเขามา
อ๋อ <laughs> เพิ่นให้เร็วแรง ห้ามกระพริบตาเป็นอันขาด
เต็มเดือนเนี่ย ทางเพิ่นมาบ่เพิ่นมา
โอ้พี่น้องห้ามกระพริบตาห้ามไปไสเด้อ
จ้างเพิ่นมาลำให้ฟัง
จังหวัดกาญพี่น้องขอบคุณหลายครับ
สามก่อนก็ รับรองอืมแล้วรับรองมนต์ที่ไหน อืมมาลำ
อิหยังอะเพชรโอ้ยนั่งดีๆนะเพชรเอ้ย
ฟังเลย ไปซื้อไปเลยยายจะบ่ลืม ไว้ก็ลืมหมดละ
โอ้ถ้าได้แล้วฟ้าวซื้อเลยบ่ครับ ถ้าได้แล้วฟ้าวซื้อเลย
เราไปเขียนหนังสืองานเลย งามตัวนี้เป็นว่า
งวดที่แล้วนั่งบ่ถึงสองนาทีพี่น้องได้แต่ว่างวดนี้
อืมงวดที่แล้วก็นั่งแบบนี้ไหม
แม่น
อ๋อ
บ่ถึงสองนาทีเห็นเลขลอยมาเลย
นั่งสมาธิ
เจ็ดงวดก่อนเอามาแล้ว
อืม
งวดนี้เดี๋ยวถ้าดูกัน
แล้วก็ไม่สวยก็มานั่งสมาธิขอตัวเลขจากศาลเจ้าที่เจ้าทาง
ครับ
อันนี้คืองวดที่สามค่ะงวดที่สาม
จ้ะ งวดที่สามครับ
มาแล้วมาแล้วกระดาษกระดาษ
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วอ้อๆๆๆขอปากกาครับ
วิวิเปิดเปิด
ขอปากกาครับผม
ปากกามาแล้วเปิดเปิดเปิด
ซาวหาปากกาแล้วครับ
ใส่มือเพิ่น
อาๆใส่มือให้เพิ่นเอาใส่มือให้เพิ่นขอปากกาแล้ว
เปิด เปิด
เดี๋ยวสองวินาทีนี้นะ
อาๆๆๆฮะ
ฮะ
ศูนย์เก้า
ฮะศูนย์เก้า
ศูนย์เก้าหนึ่งเก้าสี่
ศูนย์เก้า
หนึ่งเก้าสี่
หนึ่ง
คนหัวลุก
เก้า
คนหัว
เลย
สี่
ลูกเลย
ผู้ยืนปากกา
อ่ะศูนย์เก้า
นั่นที่แอดวาแล้ว
ศูนย์เก้าหนึ่งเก้าสี่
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 ศูนย์เก้าหนึ่งเก้าสี่นะ
อื
อืม
ม
หมดสนใจอาจารย์เลย
ค่ะ
เดี๋ยวรอรอรอสรุปอีกทีหนึ่งนะครับ
งวดสมาธิจะเลขลอยมานะคะ
งวดนี้เลขงามครับคุณผู้ชม
เดี๋ยวรอสรุปอีกทีหนึ่งเด้
นะครับ
อ
ผิดจากงวดที่แล้ว
งวดที่สามนี่นี่ครับ
อ่ะ ไปแล้วไปแล้วบอกครับ
ได้แล้วบ่ หลับตาเขียนจะได้จึงเขียนถูกเนาะ
เรียงแถวระยะงามพร้อม
เรียงได้อย่างงามพร้อม
หลับตาเขียน
ศูนย์เก้าแล้วก็หนึ่งเก้าสี่นะครับใครที่แล้วกดไลค์กดแชร์
หลับตาเขียน
หลับตาเขียนนะครับ
เอาอีกแล้วงวดนี้ก็ได้
เอาคุณต้องหัวคุณว่าเข้าอยู่แล้วงวดนี้ก็ได้
เขาอีกฮะ เอาหยัง
อยู่จะบอกครับออกไปแล้วบอกปู
เอาที่เอากระดาษเพิ่นเข้าไปให้เพิ่นไกลๆแหน่
มาเท่าเดียวนะ
วิวิ
เอากระดาษครับ
วิ
เศร้าหนาเศร้าหลัง
เอากระดาษไปวางไกลๆแล้วนี่มันจะได้ถ่ายอยู่
กระดาษไกลๆแล้วเนี่ย
เอาไว้ตอนหนาแล้วของทางเอาไว้ท่านี่ล่ะ
หนา
เออโอเคนั่นแหละอ่ะ
งามไปเบิดกินเนี่ยน่ะ
นี่เด้
นี่หยัง
อเอา
ไม่ยัง
แม่นหยังนี่เป็นจั่งใดตัวนี้ครับ
ปาดแม่ล่ะเรากินน้ำใส่
น้ำ
กินน้ำ
จอกแบบทันสมัยแห้งนะ
อืม
จอบเลยที่
ว่าธรรมดา
ใช้เวลาในการขอไม่นานนะครับผมแป๊บเดียวในการสื่อ
แป๊บเดียว
เอ้ย
เป็นยังไงยายสวย
เฮ้ย
ผู้ผู้ผู้ใดมาเนาะยายสวย
หือ ผู้ใดมาบ่หนึ่ง
ไม่ขาว
แม่ขาว
แม่ขาว
เนี่ย
ไปเอิ้น
อืม
อืม
อืมแม่ค้าไปเอิ้นอยู่พู้น
เออ
ขี่รถไป
ตกใจเบิดเนาะ
โอ้แม่ขาวบ่ไปเอิ้น
ไอ้ที่เอิ้นเมื่อเช้านั่นบอก
ที่เอิ้นมื้อเช้านี่
แม่น
เพิ่นเอิ้นเพิ่นเอิ้นเห็นหยังวะ
เอิ้นให้ลกมา
อืม
มีคนมา
มาก
มาลักไอ้หยังอยู่เฮือนเพิ่นว่า
อืม
อืม
คนมาหลายโพด
บ่าวสากสิมาก่อนหมู่
ผมมาก่อนหมู่
มาหลาย <chuckles> คนมาหลายบ่
สิมาลาของ
เขามาไขเฮือนเพิ่นแต่ที่แรกเลย
<laughs> โอ้คนมาหลายคนมาหลายฮะ
เนาะ
ที่ขี่รถไปปังกูนั่น
แม่น
ยายขาอ่าหยังก็
อืม
ยายขาว
ยายขาว
อืม
สิปูขาวหรือยายขาว
ยายขาว
ยายขาว
ยายขาวมาบอก
ให้เอิ้นให้กลับบ้าน
เอิ้นให้กลับ
มีคนสิมาลัก
อืม
มีคน
ของว่าติ
มีคนมาลักของอยู่เฮือนเต็มเพิ่นว่า
โอ้ย
เออ
ผมมานั่งเล่น
อืม
เอ่อมีมีแต่ซุม YouTube ละมานั่น
ซื่อๆเด้อยายเด้อ
มา มานั่งเล่น มานั่งเล่น มานั่งขอเลข
โอ้ยเนาะ
ขอเลข
<chuckles> มานั่งท่าขอเลข <laughs>
อันอันผู้เพิ่นเขียนเลขให้นี่แม่นผู้ใด
อืออันนี้ปู่
ผู้ขาวบ่
ปู่
แม่น
เพิ่นมาว่าหยังกับยายเนี่ยบ่
ปู่ขาวกับยายขาว
เพิ่นวานว่าอยู่
ว่าจังไดเนี่ยครับ
เพิ่นว่าฮู้มึงรู้จักบ่เพิ่นว่าเมื่อคืนนี่กูไป
เออ
อืม
ไต่มึงให้มึงรู้มึงสำนึกบ่เพิ่นว่า
เดี๋ยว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 
เออสำนึกแล้วแหละ
ให้ให้รถแล่นผ่านก่อน
ยายเดี๋ยวจะพาเว้าเดี๋ยวให้รถผ่านก่อน
ตั้งสมาธิแล้วมาไต่สองโตให้เฮาให้เฮา
อืม
สะดุ้งบ่สะดุ้ง
ครับ
เฮ็ดดีแล้วลูกทำต่อไปเพิ่นว่า
อ๋อ
อืม
จักหน่อยก็สิมีเองแล้วว่ะ
เฮ็ดดีแล้ว
แม่น
ปูขาวบอกมาสะกิดมื้อขึ้น
แม่นเพิ่นว่าอั่นเฮ็ดดีแล้ว
อืม
เฮ็ดดีแล้วเฮ็ดต่อไป
ให้เฮ็ดไปตามนี้
อืม ให้เฮ็ดแบบนี้คือเก่า
เพิ่น
ให้เฮ็ดคือเก่าแบบนี้
แม่น
อ๋อ
เอาเฮ็ดไปเรื่อยๆลูกเดี๋ยวก็มีเอง
เฮ็ดถูกแล้ว เพิ่นสิให้จักงวดอีกน้อนี่น้อ
เฮ็ดไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็มีเอง
เรื่อยๆแต่ว่างวดจักงวดเขาบ่บอกดอก
เขาบ่บอก อ๋อครับ
บ่ได้บอก
แต่เพิ่นสิให้ไปเรื่อยๆแม่นบ่ครับ
ให้ไปเรื่อย
อ๋อครับผม
อ๋อครับๆ
ๆบัดเขาสิหยุดก็สิบ่ถูกเองซั้นเนาะ
อ๋อครับ <chuckles>
เฮ็ดจั่งใดล่ะ
นี่เป็นงวดที่สามนี่เนาะ
ครับผม
งวดที่สามงวดนี่
งวดที่สาม
ครับ
แล้วอิหยัง
งวดที่สาม
เก้า ส อ่า ศูนย์เก้า
ศูนย์เก้า
ครับกับ หนึ่ง
หนึ่งเก้าสี่
เก้าสี่
เก้าสี่ อ้าว เลขตัวเดียวกันเลยตั่วนี่กับตัวนั้น
ฮ้วย
เนาะ
มันคือสิเขียนเลขงามแท้ผู้
เออ
เออ
ใดเขียน
นั่นแล้ว
งามเนาะ
เจ้าบ่
หลับตาเขียนบ่หนึ่งนี่จะได้จั่งเขียนถูก
รับตาเขียนพร้อมนี่ยายนะเจ้าคือเขียนถึก
เลี้ยงได้อย่างงามพร้อมเนาะ
เออเรียงบักอย่างงามเลยจั่งใดจั่งเรียงงามแท้วะ
เออ
หลับตาเขียนพร้อม
ฮ้วยมันแม่นอยู่บ่
แม่นครับ
ไปสิหูเดี๋ยว
แม่น
อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมสิกลับไปเบิ่งเอ่อผมถ่ายเบิ่ง
เบิ่ง เบิ่งคลิปย้อนหลัง <chuckles>
เออเบิ่งคลิปย้อนหลังเบิ่ง
มันแม่นบ่
ครับ
เพิ่นบ่บ่ว่าหยังอีกบ่เพิ่นเว้าแน่บ่ว่างวดนี้มาแท้
บ่บ่บ่เพิ่นบ่ว่าหยัง
เพิ่นบ่ว่าหยังแต่จับมือเขียนเลยแม่นบ่
อืม
เพิ่นเพิ่นดึงมือไป
ดึงมือเขียนเลย
บ่
อืม
เขาว่าเขาสินั่งพับเพียบดีๆแล้วก็ดึงไปเนาะ
อื
ครับ
มแต่ในส่วนตัวของยายยายสวยงวดนี้เลขสองตัวกับสามตัวนี่คุณยายมักตัวใดหลายที่สุดครับ
อืม
แม่มันก็มักทั้งเบิดนั่นล่ะเพราะว่าเลขมันก็บ่หลายตัว
อืม
เดี๋ยวให้จับไขว้กันเอาเนาะ อาจสิเป็น
จับซ้อยกันเอาสามตัวนั่น
หนึ่งสี่ อ่า สี่เก้า หนึ่งเก้า
เก้ากับหกระวังนะครับมันกลับหัว
เออ เก้ากับหกอาจลงได้
หนึ่งหกสี่ก็ได้เนาะ
อาจจะเป็นหนึ่งหกสี่หรือเปล่าสินะหรือว่า
นะครับ ครับ
แล้วแต่เขาสิกลับหัวเอา
ศูนย์หกจั่งซี้ ให้ระวังนะครับท่านผู้ชมเลขเก้ากับเลขหกนะครับกลับกันเอาเด้อนะครับผมแนวทาง
อื ม ครับ
เลขสอง
นะครับ
โอ้ยเว้ามาแล้วขนลุก
ตัวศูนย์เก้า
คน
โลดบ่ว่าเอ้า
ว่ามาแล้วคนลุก
เบิดแล้วบาดนี้ออกแล้ว
ค่ะ
ออกแล้ว
ออกแล้ว
อันพูดโตแล้วออกเลย
ขนคิงลุกแล้ว เอา
บ่มีปัญหา
ท่านผู้ชมนะครับ
เอาแม่ไปบอกเพิ่นเนาะ
เป็นการมาขอตั้งแต่ต้นงวด
สาธุสาธุนะครับคุณผู้ชมนะครับแขนบ่คือขนคิง
นี่นะคะเป็นตัวเลขของยายสวยนะคะงวดที่
ขนคิงลุก
นะครับ
สามนะคะงวดที่
นะครับ
งวดที่สามเด้อ
สาม
นะครับผมงวดที่สามเราดูกัน
อืม
งวดที่สามด้วยค่ะ
นะครับผู้ชมได้ศูนย์เก้า
ถ้าเราบอกว่าญาติบ่มีหม่องอยู่
ศูนย์เก้าหรือว่า
ครับ
เดี๋ยวแอดเบาที่สีผ้าเล่าไปเอง
ศูนย์หกนะครับผมเพราะว่าหกกับเก้า กลับหัวกันเป็นเลขตัวเดียวกัน
ครับ
อืมให้เดี๋ยวมันออก
นะครับหรือว่าหนึ่งเก้าสี่หรือว่าหนึ่งหก
ที่สามเด้อ
โอ้สุดนี่บ่อึดดอกบองอยู่วัดเต็มอยู่
สี่ นะครับ
วัดเต็มอยู่พระบ่มีเนาะพระออกพรรษาแล้ว
เอฟ ซีก็จับเอานะครับผมกลับเอานะครับผม
นั่งสมาธิ
อ่ะนะครับคุณผู้ชมนะครับก็ส่วนตัวเลขแคปไว้เลยเด้อแคป
ยางปู่ขาวนะคะ
อืม
ไว้พี่น้องแคปไว้แคปไว้
นะคะ นี่
ศูนย์เก้า แล้วก็หนึ่งเก้าสี่นะครับ ตัดเหรียญเอานะครับเอฟ
ศูนย์เก้าหนึ่งเก้าสี่เด้อครับท่านผู้ชมนะครับแคป
ซี ตัดเหรียญเอาตัดเหรียญเอา
คือว่า
นะครับ
หน้าจอไว้เอา
คันว่าเป็นเลขตัวนี้คือว่ามั่นใจเลยล่ะ
อืมมั่นใจเลย
เพราะว่าเมื่อคืนกับฝันได้กินข้าวสองคนเนาะ
ครับ
วันนี้ผู้หนึ่งกินข้าวสิบ่อิ่มจักเทื่อผู้หนึ่งน่ะเว้าแต่โทรศัพท์
ครับ
ศูนย์ไหลเอาตีนยันพังเลย
บ่
ใน
หงาย
เท่าไหร่
ฝันบ่
ท้องบึ้งๆเออ อืมยันเท่านั้นล่ะ
อืม บ่
มันเว้าแต่โทรศัพท์คนกินข้าวว่ารบกวน
อือฮึเออเป็นจั่งใดถูกถีบอีหลีบ่ ถูกถีบอีหลี <laughs> ถีบในฝันแต่ว่าถีบอีหลี
ครับก็ไอ้นี้ของคุณยายสวยนี่จะให้ตั้งแต่ต้นงวด
<laughs> ครับ
วันนี้วันที่สิบ
เก้า
เก้าเนาะ
แม่น
ก็คงจะได้ตามอีกนะครับก็น่าจะเป็นโค้งสุดท้าย
โค้งสุดท้าย
แม่น
ครับ
อืมเนาะนะครับเพราะวันของยายสวยโค้ง
ฝัน
บ่ได้เกี่ยวกับเพิ่น
สุดท้าย
อืมเดี๋ยวไปมาตามอีกเทื่อหนึ่งเนาะ
อืม แม่น
เดี๋ยวจะมาตามอีกครั้ง
นะครับ
สุดท้ายก่อน
หนึ่งนะครับ
ครับผม
ปูขาวจับมือเขียน
อืม
นั่งสมาธิ
บ่เลขเพื่อเขาให้ซื้อลอตเตอรี่ไว้ทันนะ
ครับครับครับ
อ่า ก็ท่านผู้ชม
ไปหาลอตเตอรี่ไว้เลยนะครับ
อ่าแอด
งวดว่างหันเจ้าของ
เอฟ ซี
YouTube หลายๆช่องเนาะ
ก็ได้ลอตเตอรี่อยู่
เราก็ไปหลายๆที่
ครับ
แต่มันได้มันได้
แต่ก็ยังอ่า
ใบเดียว
ครับ
ไม่มี
เอ
ตัวไหน้ที่แม่นๆเหมือนกับคุณยายสวยเด้อ
ย แต่เจ้าของซื้อบ่ได้นี่แหละ
งวดนี้เป็นจั่งใดน้องวดนี้พอ
อืม
เอ้ยงวดนี้ก็ว่าเออ
สิได้ป่นบ่
สิสิเข้าอีกได้เลข
ฮะ
ว่าเข้าแล้วได้
ว่าเขา
ว่าเขาแล้ว
คันว่า คันว่าฝันได้แล้วคือคือว่าบ่บ่มีสุดท้ายเด้
ครับ
อีหลี
อืม
อันนี้มันฝันได้แล้วนี่
ก็ก็เขาบ่ฮู้แหละแต่สุดท้ายก็เพื่อความมั่นใจก็ต้องมาตามยายอีกคือเก่า
ฝันได้แล้ว อืม
โอ้ยว่ามั่นใจอยู่แล้วล่ะ
มั่นใจอยู่แล้ว
มั่นใจแล้ว
เพราะว่าฝันได้ซ้ำนี่เนาะมัน
มั่นใจ
อื
ครับ
สิอยู่ได้บ่
โอ
มฝันว่าได้กินข้าว
้
แม่น
แต่ว่าบ่ทันได้ได้ตัวเลขเด้สิเอาเลขนี้นี่แม่นบ่
แต่ว่าอันคิดไปเนาะเราอยากได้ได้อีหยังเขาเอิ้นอีหยังควายดอน
ครับ อยากได้ควายดอนมาตั้งอยู่นี่
กล้วยดอน
มาตั้งอยู่นี่
อ๋อ อยากได้ควายดอน มีแต่ช้างเนาะทั้งทั้งในน่ะเนาะ
มีแต่สร้าง
ครับบ่มีควายดอน
บ่บัดนี้
สร้างกับไก่
มันสิมีมันสิมีมันสิมีควายดอนฝังไว้นะ
กับหนึ่ง
อื
อืม
อ๋อ
ม
สิมีควายดอนฝังไว้
ควายเป็นๆนี่บ่มันตายบ่
มันตายก็เลยฝังไปให้เขากิน
อืม
อ
อืม ครับ
ืม
โอ้กล้วยแท้ตายบ่
เพราะว่า อันควายแบบโบราณเนาะมัน
อืม
ครับ
โดน
อืมก็เลยมาฝังไว้หม้องนี้
อืม
แม่น
ก็เลยอยากได้รูปมันมามาว่าง
แม่นนี่วางมันนี่ให้เขา
เออ ก็สิได้ฝากเอฟ
ครับ
ซี ได้หั่นนี่
อืม
ผู้ใดมีโชคมีลาภกับตัวเลขของยายสวย
เพราะว่าอยากได้ควาย
แม่นครับ
อืม
ดอนเด้อหม้องนี้เนาะ
อยากได้ควายดอนเพราะว่ายายสวยนี่พอขอเลขปุ๊บ
ครับ
อ่า
ยายสวยจะไม่ซื้อ
ครับ
อืม
มันซื้อบ่ได้กันซื้อเลขมันสิไปทางอื่น
ซื้อบ่ได้
อ๋อเขาห้ามซื้อ
ซื้อเพราะ ถ้าคนให้เลขซื้อ
แม่น
อืม
นี่มันสิไปทางอื่น
แม่นมันสิเคลื่อน
ครับ มันสิเคลื่อน
มันสิเคลื่อนเนาะ
มันสิเคลื่อนเป็นตัวใดล่ะบาดนี้
อืม
อืมบ่ฮู้แล้ว
งวดนี้จั่งใดก็ ออกกันเนาะ
อ๋อ
มันมันสัญจรไหนยายยายเพราะ
ฮะ
หูอยู่สัญจร
ว่า หูแม่นบ่
ครับ
แม่น
อืม
หูบัดเลขสัญจร
บอกบอกปูแล้วนำไปเหยียบไว้ในเด้อ
อืม
ว้ายก็เหยียบไปแต่เมื่อคืนพุ่น
บอกปูขาวมา เหยียบไว้ได้ขึ้น
อืม
เหยียบไปแต่เมื่อคืน
อืม
อ๋อ
ครับครับ
มั่นใจแล้วตัวนี้แหละฉันมั่นใจแล้ว
ซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีก
อืม
ข้อยนั่งแต่เมื่อคืนพุ่น
นั่น
ครับ
อืม
นั่งฮอดสามทุ่มจนว่ามีมือมาไต่เต็มโตแต่ว่าบ่บ่กระดิกโต
อืม
อืม
นั่งจนว่าสิลุกบ่ได้มันแข็งโต
อืม
ครับ
อืม
มันแข็งเลยได้โตข่อยดิ
บ่
อืม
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 มันนั่งโดนหลายมันก็แข็งแต่ว่ามันบ่ซ่ามันแข็งซื่อ
อืม
ครับ
ๆแต่ว่าเฮาลุกมาได้แล้วโอ้ยโตเบา
อื
อืม
ม
อืม
ครับ
บัดนี้ก็ไปเห็นผีหลอกมื้อเช้านี่ล่ะกอมันนั่นตกใจเบิดเลย
อืม ครับ
เฮ็ดเว้าคืออีหลีเนาะ
ว่าอีหลีแล้ว
อืม
บ่ได้ตัวเล่นๆได้นี่
พ่อแม่
บ่พอเจ้าของ
คันว่าผู้ใดมีเลขดีก็สิจับมามารวมใส่ก็ได้
อื
อ้อ
แล้วแต่
จังใด
ม
ก็เจ้ามีเลขมักเลขอีหยังมาก็เอาตัวนี้ไปใส่นำก็ได้
ก็ถูก
อื
ครับ
ม
อืมมันเป็นจั่งซั้น
อืม งวดนี้จั่งใดกะ
งวดที่สามนะครับท่านผู้ชมเนาะ
เนาะ
อืมงวดที่สามจั่งใดก็ต้องเข้า
งวด
ครับผม
จังไดก็ต้องเข้า
ที่สามต้องให้มันเข้า
จัง
จังไดก็ต้อง
เด้อ
จั่งใดก็ต้องเข้าจะได้ก็
ถูก
เพราะว่าผมไปหาหม่องที่มันเข้าบ่มีแล้วนะ
ต้องถูกนะครับงวดที่สามนะครับ
ปรารถนาเด้อเอฟซี
ครับ
เอ้ย
ครับผม
ครับ
ผู้ใดก็ตาม
ครับ
ครับ
นอนอยู่กองเงินกองทองไปทางใดก็โด่งดังสาธุ
สา
สาธุสาธุสาธุ
ครับผมครับผมในนามของช่อง YouTube นะครับ
ช่อง
ครับ
สี่หาช่องเนาะ
ทูถูกจักช่องบ่ฮู้จัก
ครับ
เอ่อกะขอบคุณยายสวย
ช่องซ้ำมันบอกช่องบ่ถูก
อืม
นะครับ ที่ได้มาทำพิธีให้
มันฮู้จักอันนั้นช่องใดนี่
ครับผม
นะครับ
เนี่ยเว้าก็บ่ถูก
ครับผมขอบคุณยายสวยอีกครับผมครับขอบคุณคร
ขอบคุณครับอีกเทื่อหนึ่งครับผมขอบคุณครับขัอบคุณยายสวยนะครับ
บ
เอาไปว่าเลขนี่
ครับ
ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ